สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับผมเอาของมาเนี่ยไม่ได้มาขายนะ อันนี้ไม่ได้ขายของนะครับ แต่ว่าหลายคนนะครับมือใหม่นะฮะหลายท่านเนี่ยก็ถามผมเข้ามานะครับ รวมถึงคลิปล่าสุดเนี่ยก็มีคนถามนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของหน้ากากเรื่องของผ้าพับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถามกับผมเนี่ยเยอะมากเลยนะครับว่าใช้อะไรได้บ้างอะไรที่แบบน่าใช้อะไรที่แบบใช้แบบไหนดีนะหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดถามผมเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับ อย่างผมเนี่ยเป็นสายที่สายเล่นอยู่แล้วโดยตรงถูกไหมก็คือสายเล่นนะฮะก็ถ้าสำหรับผมนะของ military ต่างๆเนี่ยผมจะไม่เชี่ยวชาญนะครับแบบว่าเอ้ยต้องใส่ plate carrier ต้องมีวิทยุต้องมีนู่นนี่นั่น คืออันนี้ผมไม่เชี่ยวชาญแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าใส่ทำไมและใส่เพื่ออะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดในสนาม BB gun เนี่ยสำหรับผมนะผมใส่ของที่จำเป็นก็พอแล้วนะครับ อย่างเช่นอ่ะมี magazine หรืออย่างของปอนอย่างเงี้ยอ่ะยกตัวอย่างของ เกียร์ของปอนนะของปอนเขาก็จะมีเป็นเข็มขัดใส่ magazine นะฮะแล้วก็ใส่พวกแบบกระเป๋าอุปกรณ์พยาบาลของเขานะครับอย่างของนายช่างก็จะเป็นกระเป๋าที่บรรจุใส่ถัง HPA แล้วก็กางเกงของเขาเนี่ยก็จะเหมือนแบบเป็นกางเกงที่แบบกระเป๋าค่อนข้างเยอะนะแล้วก็จะใส่ของแบบของพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามผมนะครับ ผมก็จะตอบให้ทุกท่านได้ว่า ของที่จำเป็นเท่านั้นแหละนะคือไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะครับ เอาของที่แบบว่าป้องกันตัวเองนะแล้วก็จำเป็นต้องใช้ในสนามก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างแรกกันเลยดีกว่านะฮะอย่างแรกนะครับก็แนะนำนะครับเป็นส่วนหัวไล่ตั้งแต่ส่วนหัวลงไปเลยแล้วกัน ซึ่งที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นหมวกฟาสนะครับหมวกฟาสบวกกับแว่นตานะฮะที่ติดหมวกมาเลยนะครับน่าจะเป็นของ FMA หรือ TMC ผมก็จำไม่ได้แล้ว ซึ่งของพวกนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันเป็นของ FMA TMC นะครับซึ่งมันก็มีอยู่ 2 แบรนด์นี้ที่วนอยู่ในตัวผมนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จำไม่ได้นะครับว่าเอ้ยอันนี้ TMC หรือเปล่าหรือ FMA เอ้ยอันนี้ FMA หรือ TMC นะก็จะเป็นวนๆลูปๆไปนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหมวกฟาสของผมนะครับจะมีพวกแบบว่าหูฟังติดเข้ามาด้วยนะฮะซึ่งผมถอดออกไปนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคือหูฟังเนี่ยมันดีนะ เพราะว่ามันเวลาแบบเราเล่นเนี่ยในสนามนะคือมันจะป้องกันในเรื่องของแบบว่ากระสุนบีบีเนี่ยจะยิงเข้ามาที่หูเราได้นะครับผมเคยโดน แต่ว่าข้อเสียของหูฟังนะครับคือหนึ่งเลยเวลาประทับปืน นะฮะเวลาเราจะประทับปืนนะ อย่างเงี้ยหูฟังติดจะติดพวกแบบพันท้ายนะหรือว่าจะติดแกนนะครับหรือว่าจะติดแกนพวกนี้คือประทับแล้วมันติดแล้วมันหงุดหงิดมันก็เลยต้องแบบดันขาสูงขึ้น แล้วพอดันขาสูง ผมยิงไม่ถนัดอีกนะสุดท้ายนะครับผมเลยแก้ปัญหานะไม่ใส่หูฟังแม่งเลยนะครับซึ่งหูฟังเนี่ยมันดูเท่แล้วมันดูสวยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าหูฟังเนี่ยเป็นตัวเหมือนประมาณแบบ คือมันเกะกะนะครับมันเกะกะผมเลยต้องหาอุปกรณ์ทดแทนจะเป็นเช่นนี่ฮะจะเป็นโม่งนะครับบวกกับหน้ากากครอบนะฮะแล้วก็จะเป็นนี่ฮะหน้ากากตะแกรง นะครับที่มีป้องกันบริเวณใบหูได้ด้วย ซึ่งผมเลือกเป็นอันนี้เนี่ยแล้วมันจะใช้งานได้ดีกว่าหูฟังนะครับ อันนี้คือแล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดเรื่องของความถนัดเรื่องของความคล่องตัวนะครับผมมองว่า 2 อันเนี้ยรู้สึกใช้งานได้ดีกว่านะฮะหมวกฟ้าที่ผมใส่เนี่ยคือผมต้องบอกว่าผมเอาไว้มากันน็อกตัวเองนะเหมือนใส่เป็นหมวกกันน็อกอ่ะเพราะว่าเวลาเล่นในสนามเนี่ยมันก็มีหลายๆคลิปอยู่นะที่ผมแบบลื่นล้มแบบว่าอยู่ดีๆแบบสะดุดขาตัวเองแล้วแบบหัวไปกระแทกอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งหมวกฟ้าเนี่ยจะช่วยผมได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือผมต้องติด GoPro ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบว่าเล็งเห็นประโยชน์ยิงนกยิงปืนนัดเดียวเนี่ยนก2ตัวนะครับกันน็อกได้ด้วยใส่ GoPro ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดว่าแจ่มนะฮะส่วนแว่นตานะครับผมก็จะบอกว่าแนะนำให้ใส่เป็นแว่นตาอะไรก็ได้นะครับแต่ขออย่างเดียวนะครับแว่นตาหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ผมจะไม่แนะนำนะฮะหรือหน้ากากก็ได้นะครับห้ามใส่หน้ากากเป็นพวกของตะแกรงหรือแว่นตาตะแกรงนะครับผมมีตัวอย่างนี่อันนี้เป็นหน้ากากของผมนะฮะซึ่งดูรอยกระสุนที่ยิงออกไปนะครับมันบุ๋มเข้าไปนะคือมันอันตรายมากนะนี่ขนาดเล่น350นะแล้วตะแกรงเนี่ยคือผมมองนะตะแกรงมันก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่นะนี่คือ350นะครับยิงเข้าไปยังบุ๋มขนาดนี้แต่ถ้าเกิดมันเป็นดวงตาของท่านเนี่ย ยิงเข้าไปเนี่ยมันจะคุ้มไหมอันนี้ผมเลยแนะนำนะครับว่าอย่าหามาใช้เลยนะครับไอ้พวกที่มันเป็นแว่นตะแกรงหรือหน้าตักตะแกรงนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าด้วยความนี่ฮะสนิมเป็นสนิมด้วยนะครับถ้าเกิดเราเล่นเนี่ยเรามีเหงื่อออกมีอะไรออกพวกนี้แล้วมันเป็นสนิมแล้วก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงนะเวลายิงเข้ามาเนี่ย สนิมพวกนี้มันอาจจะแตกหรือตะแกรงพวกนี้มันอาจจะกันไม่อยู่กันลูกบีบีเราไม่ได้นะครับแล้วมันก็อาจจะทะลุเข้าตานะครับไม่คุ้มกันนะครับแนะนำนะครับอย่าหามาใส่เลยนะครับไอ้พวกแว่นตะแกรงหน้ากากตะแกรงพวกนี้แนะนำนะครับเป็นไปได้เลี่ยงได้เลี่ยงนะฮะคือเรายอมเสียตังค์เพิ่มอีกนิดหน่อยเนี่ยที่ได้แบบว่าแว่นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จะแพงนะครับก็หลักร้อยก็มีบอกเลยนะครับย้ำกับมือใหม่ทุกท่านนะครับว่าไอ้พวกที่เป็นแว่นตะแกรงหรือหน้ากากตะแกรงเนี่ยไม่แนะนำให้ใส่นะครับแต่ถ้าเกิดใส่พวกแบบปิดปากกันหูพวกนี้อันนี้คือใส่ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบมาป้องกันดวงตาเนาะเพราะดวงตาผมก็ใช้แว่นตัวนี้เนี่ยในการมาป้องกันอยู่แล้วนะครับซึ่งส่วนล่างเนี่ยอันนี้เนี่ยผมเล็งเห็นอย่างหนึ่งเลยคือจุดที่อันตรายและจุดที่กระสุนเนี่ยจะยิงเข้ามาโดนแล้วแบบมันจะเจ็บมากและมันอันตรายมากนะก็หนึ่งเลยก็คือจมูก2คือปากนะหรือว่าบางทีเนี่ยคือเราแบบกำลังเอาหาวในสนามแล้วบังเอิญแบบเขายิงลูกบีบีเข้ามาเข้าปากเราได้เนี่ยอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะอีกอย่างเลยครับคือใบหูนะส่วนนี้แหละคือส่วนที่อันตรายแต่ผมจะแนะนำยังไงนะคือหนึ่งเลยเนี่ยหน้ากากตะแกรงก็กันได้นะครับเพราะว่าแบบนี้ มันกันได้ดีเลยนะครับ กันทั้งจมูกกันทั้งส่วนปากแล้วก็ใบหูนะครับคือมันกันได้หมดเลยนะถือว่าหน้ากากตะแกรงเนี้ยเป็น หน้ากากที่ยอดฮิตนะฮะแล้วก็ผมก็แนะนำนะคือถ้าเกิดใส่ลงสนามเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วเวลาเราหายใจเนี่ยฝ้าก็จะไม่ขึ้นเราด้วยนะครับเพราะมันเป็นตะแกรงเนาะเอาไว้หายใจได้สะดวกนะครับแต่ถ้าเป็นผ้าพับล่ะผ้าพับตัวนี้นะฮะข้อเสียมันก็เลยนะฮะก็จะอย่างที่บอกนะครับว่าการป้องกันเนี่ยต่ำนะครับเพราะมันเป็นผ้าบางๆเนาะแต่ส่วนของหน้ากากตะแกรงเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างที่จะหนานะฮะแต่ว่าเราจะมียางครอบตัวนี้เป็นของ TMC นะครับซึ่งไอยางครอบตัวนี้มันจะกันส่วนไหนได้มันก็จะกันส่วนจมูกได้กันส่วนปากได้นะครับแต่ว่าบริเวณตรงนี้จะไม่กันนะครับแต่ว่า ด้วยของที่มันเป็นโม่งเนาะมันเป็นโม่งเนี่ยมันก็สามารถที่จะป้องกันในส่วนบริเวณใบหูเราได้นะครับถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบแนวนี้นะฮะอยากใส่สวยๆผมก็มีโม่งกับยางครอบตัวนี้มาแนะนำเหมือนกันนะครับก็หาจับจองกันได้นะครับผมก็เกียร์พวกนี้เนี่ยผมได้มาจากที่ร้าน Parallax นะครับส่วนใหญ่เป็นร้าน Parallax ทั้งหมดเลยนะก็ถ้าใครแบบชอบอะไรพวกนี้ก็ไปจัดกันได้นี่ขายของกันทันที ต่อไปนะครับเป็นอุปกรณ์ที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยมองข้ามนะนั่นก็คือเรื่องของสนับซึ่งสนับเนี่ยผมก็จะใส่อยู่ตลอดประจำครับก็จะมีอันนี้ฮะจะเป็นสนับเอาไว้กันศอกนะครับแล้วก็กันส่วนของแขนนะครับซึ่งที่ผมใส่เนี่ยเอาไว้ใส่กันอะไรนะฮะเวลาผมวิ่งนะครับคือผมเนี่ยเป็นสายลุยอยู่แล้วสายลุยสายวิ่งนะครับเผื่อนะฮะมีอาการลื่นล้มหรืออะไรพวกนี้นะครับสนับพวกนี้จะช่วยได้นะครับเพราะผมมีหลักฐานอันนี้เป็นสนับเข่านะครับเห็นไหมฮะ มันมีรอยแตกนะครับซึ่งผมเนี่ยสะดุดล้มเกี่ยวกับกระสุนเนี่ยบ่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสนับพวกนี้เนี่ยผมเลยเล็งเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผมมากนะฮะรวมถึงสนับที่ผมใส่กับกางเกงนี่ฮะอันนี้คือสนับที่ติดมากับกางเกงนะก็คือเป็นอย่างนี้เห็นไหมจะมีรอย นะครับผมเลยบอกว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอะไรพวกนี้เวลาเราไปกระแทกกับพื้นแรงๆเนี่ยคือบางทีเข่าเสื่อมได้บางทีข้อศอกเรารู้สึกเจ็บได้อะไรพวกนี้นะแล้วมันมีผลในระยะยาวนะครับผมเลยแนะนำว่ามีหน่อยมีใส่หน่อยก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้แบบสายบู๊พันสะบัดแหลกอะไรพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะแต่สำหรับผมนะหรือว่าใครที่แบบเป็นสายบู๊นะครับก็แนะนำนะครับสนับพวกนี้เนี่ยมีไว้ป้องกันก็ถือว่าจะดีมากนะครับต่อไปนะครับก็คือเรื่องของถุงมือนะครับถุงมือเนี่ยก็จะ มีถ้าผมแยกเป็นสองประเภทนะถุงมือเนี่ยผมจะแยกเป็นประเภทแบบเต็มมือกับประเภทครึ่งนิ้วซึ่งถุงมือเต็มมือนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างผมก็จะใส่เป็นถุงมือขับมอเตอร์ไซค์นะฮะก็ใช้งานได้นะครับ ถุงมือเล่น BB GUN นะครับหลักร้อยนะฮะอันนี้คือหลักร้อยนะครับก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ใส่อยู่นะแล้วก็ไปยันถุงมือ high grade นะครับที่เขาเอาไว้ใส่สำหรับยิงปืนจริงกันเลยผมก็มีเอามาเล่นเหมือนกันนะครับการใส่ถุงมือแบบเต็มนิ้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเวลาลูก BB เนี่ยยิงเข้ามาเนี่ยผมรู้แหละว่ายังไงมันเจ็บนะครับแต่ว่ามันอย่างน้อยเนี่ยมันก็มีอะไรป้องกันนิ้วของเรานะครับถ้าเกิดเป็นถุงมือครึ่งนิ้วเนี่ยเวลาเราโดนยิงเข้ามาที่ปลายนิ้วเนี่ยอันนี้คือรับเต็มๆนะครับแต่มันจะไม่โดนที่มือเรานะมันจะโดนที่นิ้วเรานะฮะซึ่งผมเล็งเห็นนะครับว่าเอ้ยถุงมือเต็มนิ้วเนี่ยน่าจะป้องกันได้ดีที่สุดแล้วนะฮะอย่างสุดท้ายนะครับอย่างสุดท้ายเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหลายๆคนนะครับบางทีบางคนก็ชอบใส่บางคนก็ไม่ชอบใส่นะฮะแต่ซึ่งผมเนี่ยมีอยู่2อย่างนะครับผมก็จะมีเป็น chest rig นะครับผม เป็น chest rig นะฮะแล้วก็เป็นชุด waist plate carrier นะครับนี่ฮะก็คือจะมีอยู่2ตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไอชุด vest หรือว่า chest rig เนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือนปัญหาโลกแตกนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ถามผมนะว่าพี่ควรใส่เวสแบบไหนตัวแบบไหนดีอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งผมเนี่ยไม่ใช่สาย military ผมไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆเนี่ยที่ผมใส่เนี่ยคือมันมีประโยชน์นะครับแล้วมันเอาไว้ใช้งานนะฮะซึ่ง chest rig นะครับผมก็จะเอาไว้แบบว่าเป็น mini gear นะฮะเอาไว้แบบว่าใส่แค่ magazine นะครับซึ่งผมเนี่ยพกประมาณ พก magazine เนี่ย3+1 นะครับก็คือพก3บวก1นะฮะซึ่ง chest rig เนี่ยผมเลยเลือกที่ว่าอ่ะใส่แค่ magazine นะครับก็เอาแค่ chest rig อย่างเดียวพอนะครับแต่สำหรับ plate carrier เนี่ยตัวนี้เนี่ยอันนี้ผมใส่นะครับก็ใส่ประจำอยู่แหละแต่ว่าสาเหตุที่ผมใส่นะครับก็คือในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมเล็งเห็นว่าผมเนี่ยอาจจะต้องเล่นระบบ HPA ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเรียกว่าต้องหา plate carrier แล้วก็ มีกระเป๋าเนี่ยติดเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เอาไว้ใส่ถัง HPA นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ฮะ แล้วก็ล้วงมือเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะคือมันลึกกระเป๋ามันลึกมากนะครับก็เกือบก็ถึงข้อศอกเลยนะฮะก็คือกระเป๋ามันลึกมากนะครับพร้อมใส่ถัง HPA เล่นได้นะฮะแล้วก็จะมีเนี่ยตัวร้อยสายของ HPA ออกมานะครับซึ่งประโยชน์เนี่ยผมเลยเห็นแค่นี้จริงๆนะครับคือผมใช้แค่นี้นะประโยชน์คือมันมีแค่นี้นะซึ่งประโยชน์นะครับของเนี่ย ที่ผมอธิบายไปนะก็ผมเนี่ยไม่ใช่อย่างที่บอกไม่ได้ใส่ mandatory นะแต่คือของที่ผมนำมาใช้เนี่ยอันนี้เนี่ยคือผมเล็งเห็นแค่ว่าเอ้ยมันมีประโยชน์ตรงนี้แหละผมเลยเอามาใช้มันมีประโยชน์ตรงนี้แหละผมเลยเอามาใส่นะครับคือแค่นี้เลยนะครับมันผมไม่ได้มีแบบเจตนาที่ว่าต้องใส่เท่ mandatory อะไรพวกนี้ไม่มีนะครับแล้วด้วยความรู้เรื่องของ mandatory เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องการใช้งานเนี่ยผมก็จะคิดว่า ควรใช้งานไหมควรใส่ไหมแล้วใส่เนี่ยมันมีผลอะไรบ้างนะต่อการเล่นของเรานะครับเพราะว่า Airsoft เนี่ยผมมองนะครับว่าการเล่น Airsoft นะครับมันต้องไหลได้ตลอดเวลาซึ่งสายล่าคนด้วยเนี่ยของน้อยยิ่งดีนะฮะเน้นประสิทธิภาพการใช้งานนะครับคือแค่นี้จริงๆนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะฮะมาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม